โอ้
ใจเย็นจะทิ้งทำไมหรอ
จะตาป้อนลูกอย่างมูสีดำๆร้อยหน้าตาบองแวงบองแวงผมราคา500โอ้บอเราจัดนักแล้วเนี่ยตามันจะมีอะไรโอ้ตาเสียเลยงงแล้วนี่ พอละตาไหลหมดตัดใหม่ดีกว่า
ถึงขั้นโยนแว่นทิ้งขนาดนี้แล้วผมก็ต้องจัดให้ซะหน่อย วันนี้มาที่หอแว่นสาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ครับ ที่นี่เขามีแว่นคุณภาพดีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ทั้งแว่นกันแดด แว่นกรองแสง แว่นสายตา ใครชอบแบบไหนก็จัดไปตามสะดวก สถานที่ OR กว้างขวางสวยงามสะอาดสะอ้าน จากนั้นก็ตามน้องสุดหล่อคนนี้เข้าไปตรวจเช็คสายตาครับว่าเราสั้นเอียงยาวเท่าไหร่นะ พนักงานที่นี่ให้ข้อมูลและคำแนะนำดีมากเลยครับ ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดจนเรามองชัดที่สุดเลย
วัดละเอียดเยียบเลย
เมื่อได้ค่าที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกการเคลือบผิวเลนส์นะครับ ก็มีทั้งแบบธรรมดาแบบป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอ หรือจะเป็นแบบที่ปรับเปลี่ยนตามความเข้มของแสง UV ก็มีให้เลือกนะ จบเรื่องเลนส์แล้วก็มาต่อกันที่กรอบแว่นตาครับ เลือกตามสะดวกเลือกตามใจชอบเลย แล้วแต่เงินในกระเป๋า ถูกใจไหนก็จัดไปเลยครับพ่อ
แค่เลน30,000เพราะเบิกใจ500
ไปกับบ้าน
บายบาย
ไปซื้อแม่หลอกกันเยอะเลย